คนไทยไปเล่นที่ยุโรปเป็นไปได้แต่ต้องไปให้ถูกที่ไปในจุดที่เราคิดว่าเรามีโอกาสช่วงเวลาของการไปก็สำคัญเหมือนกันนะครับอายุเท่านี้คุณจะไปที่ประเทศไหนเพื่อเพิ่มโอกาสในการลงเล่นก่อนจะไปต่อยอดในลีกที่คุณฝันไว้ สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับจริงๆเนี่ยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีข่าวน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายที่ผมคิดว่าจะทำต่อเนื่องแต่ว่ามันดันมีข่าวสะดุดตาเกี่ยวกับดีลที่นักเตะไทยกำลังจะได้ไปทดสอบฝีเท้าที่สเปนเอาตรงๆนะครับถ้ามองผ่านๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในบ้านเรามาเยอะละไม่ว่าจะไปฝึกฝีเท้าที่อังกฤษหรือว่าที่ประเทศไหนก็ตามนะครับจะเป็นระยะสั้นระยะยาวไปแล้วกลับมาไม่ได้ประสบความสำเร็จมันก็มีเยอะแยะไปหรือแม้แต่การไปค้าแข้งต่างแดนที่ก็ไม่ได้สมหวังแต่ว่าไอ้เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าถ้าผมจะเล่าผมอยากจะเพิ่มเติมว่าช่องทางที่ดีที่สุดและเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราควรจะไปก็คือที่สเปนเนี่ยแหละครับและโครงสร้างของลาลีกาสเปนเนี่ยมันเอื้อให้กับเราจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันมีประโยชน์มากสำหรับการที่คุณนั้นจะวางโครงสร้างให้กับลูกหลานของคุณหรือแม้แต่หลายสโมสรที่อยากจะตั้งธงว่าถ้าเราจะส่งเด็กไปขายไปฝึกฝีเท้าเพื่อที่จะบ่มเพาะให้ก้าวขึ้นมาเล่นในลีกชั้นนำของยุโรปได้เนี่ยต้องไปที่ประเทศไหนแต่เราโฟกัสตรงนี้ก่อนครับเรื่องของน้องหนึ่งชาญณรงค์ พรมศรีแก้วเด็กจากชลบุรี FC ที่เพิ่งจะเป็นตัวหลักแบบจริงจังเนี่ยนะครับในฤดูกาลนี้กับโอกาสลงเล่นที่มากขึ้นเพราะว่าโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐเนี่ยก็ใช้บริการเด็กแทบจะยกชุดเหมือนกันก็มีการเปลี่ยนแปลงยกระดับผู้เล่นต่างชาติเพื่อที่จะเอามาช่วยให้เด็กชุดนี้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นในรายของชาญณรงค์ พรมศรีแก้วครับเป็นหนึ่งคนที่เป็นเจนใหม่ของชลบุรีและมีโอกาสกับข้อเสนอครั้งสำคัญที่ไปปิดดีลกับทีมจากยุโรปเรื่องของชาญณรงค์เนี่ยนะครับก่อนที่จะจบกับสโมสรในเซกุนด้าลีกของสเปนเนี่ยนะครับมันก็มีข้อเสนอเข้ามาจากทีมในเจลีก2ก่อนด้วยผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าทีมอะไรบ้างและก็มีกี่ทีมแต่เอาเป็นว่าเงื่อนไขที่ล่อตาล่อใจมากที่สุดจนสโมสรชลบุรี FC เนี่ยยอมปล่อยตัวไปเพื่อทดสอบฝีเท้าก็คือทีมในเซกุนด้าลีกของสเปนนั่นก็คืออัลกอร์กอนครับตามข่าวเนี่ยบอกว่า1เดือนครึ่งจะไปทดสอบฝีเท้าก่อนจากนั้นถ้าเกิดฟอร์มเข้าตาก็จะเซ็นสัญญาเป็นผู้เล่นทันทีชาญณรงค์ในวัย 20 ปีนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยลงเล่นไปถึง 20 นัดยิงได้ 1 ประตูและก็1แอสซิสต์และก็เป็นผู้เล่นในชุดสำคัญของชลบุรีที่เป็นพลังหนุ่มแต่สามารถเข้าถึงรอบชิงของ FA ครับแล้วก็สู้กับเชียงรายจนถึงดีกาของการยิงจุดโทษก่อนที่จะแพ้ไปแต่ก็ทำให้แฟนๆของฉลามชลรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชมีความหวังว่าชลบุรีจะกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งจะต้องเป็นบิ๊กทีมแน่ๆภายในปี 2 ปีนี้หรือ 3 ปีเป็นอย่างต่ำแต่ในเมื่อต้องเกิดการปล่อยเด็กชลบุรีก็ยังคงยึดปรัชญาเหมือนเดิมนะครับถ้าเด็กมีโอกาสต้องปล่อยไปเพื่อไป up level พื้นเพของน้องเนี่ยเป็นเด็กจังหวัดยโสธรแต่ว่าเขามาเล่นฟุตบอล ถือว่าโด่งดังแล้วก็แจ้งเกิดนะครับกับโรงเรียนบูรารักษ์เอาเป็นว่าเล่นแบบเห็นแววแล้วกันโรงเรียนนี้อยู่จังหวัดสมุทรปราการบ้านผมเลยโปรโมทซะหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองครับไม่มีอะไรจากนั้นเนี่ยได้ไปเป็นเด็กฝึกของเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็ไปเข้าสังกัดของชลบุรี FC คือออกจากเมืองทองอยู่ได้ประมาณสัก5ปีได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็เส้นทางของเขาเริ่มดีขึ้นมาแบบชัดเจนโดยไปอยู่กับโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมซึ่งเป็นหนึ่งในสังกัดที่ฉลามชลเนี่ยส่งเด็กไปเรียนแล้วก็เก็บตัวฝึกซ้อมบอลที่นั่นอีกหนึ่งสาขาของสโมสรกวาดแชมป์บอลนักเรียนทั้งยูทลีกรุ่นอายุไม่เกิน17ปีบอลของกรมพละ18ปีกก็ขึ้นมาตามสเต็ปแล้วก็ไปได้รองแชมป์โค้กคัพในรุ่น U19 ปีตอนนั้นเจอกับบุรีรัมย์จะชนะอยู่แล้วครับในเวลาสุดท้ายเนี่ยมาโดนตีเสมอแล้วก็ไปยื้อถึงการยิงจุดโทษก่อนจะแพ้ไปส่วนทีมชาติเนี่ยก็เคยติดรุ่น U19 ปีเอาเป็นว่าชุดซีเกมเนี่ยอยู่ในโผหลักแล้วกันสำหรับชาญณรงค์ พรมศรีแก้วบอกได้เลยว่าปลายปีนี้จะเห็นเด็กคนนี้แจ้งเกิดแน่นอนถ้าเขาไม่บาดเจ็บนะครับส่วนผลงานกับชลบุรีในปี 2020 เนี่ยจริงๆแล้วเขาเกาะอยู่ในทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับแต่ก็เป็นสำรองไม่กี่เกมโอกาสยังน้อย 2019 ก็ยังมีดีพอครับยังมีชื่อติดทีมอยู่ในสควอตหลักจนเริ่มก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักและก็มีโอกาสมากขึ้นในฤดูกาลที่เพิ่งจะจบไปรูปร่างอาจจะไม่ใหญ่ครับดูจะผอมแห้งแรงน้อยด้วยแต่ฝีเท้าเนี่ยกับพรสวรรค์ผมว่าเป็นบอลเท้าซ้ายที่หาตัวจับยากอีกหนึ่งคนนะถ้าเขากล้าเล่นกล้าลุยแล้วก็มั่นใจมากกว่านี้เพราะว่าความคล่องแคล่วเนี่ยมีสูงครับการครองบอลก็ทำได้ดีพอโอกาสลงเล่นเยอะเนี่ยพอเด็กมั่นใจอย่างที่บอกอะแล้วยิ่งโค้ชเตี้ยกล้าใช้เราก็เห็นว่าเขายกระดับฝีเท้ามาได้เร็วมากเพราะเขาเก่งอยู่แล้วคราวนี้ครับเรื่องในวัยเด็กหลายคนก็เคยได้ยินเหมือนกันนะแต่ผมไล่ฟังทีแล้วกันว่าตอนเด็กเนี่ยเหมือนฝันแทบสลายนะครับเพราะว่าเขาต้องเผชิญกับอาการป่วยคือเป็นโรคโลหิตจางซึ่งมันเป็นโรคที่มันถ่ายทอดมาทางกรรมพันธุ์นั่นแหละแล้วก็คนป่วยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดท้อแท้ไม่สู้เนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้เอาเป็นว่าโรคนี้ถ้าคนเป็นแล้วฝันไม่ใหญ่พอเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาเนี่ยแทบเป็นศูนย์สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไปปรึกษากับแพทย์หมอก็บอกนะครับว่าโรคทาลัสซีเมียเนี่ยต้องหมั่นออกกำลังกายเอาชนะด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันหรือว่าภูมิต้านทานจากการออกกำลังกายให้เราแข็งแรงสุดท้ายเนี่ยนะครับก็มาเล่นฟุตบอลจริงจังจนอาการเนี่ยดีขึ้นแล้วก็หายขาดอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้นั่นก็คือเรื่องราวบางส่วนของน้องหนึ่งชาญณรงค์ พรมศรีแก้วที่ผมได้เล่าให้ฟังไปคร่าวๆนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องโฟกัสเลยหลังจากนี้ก็คือว่าไอ้เดือนครึ่งที่ไปเนี่ยสโมสรที่สเปนวัฒนธรรมฟุตบอลเขาเป็นอย่างไรอย่างอัลกอร์กอนเนี่ยนะครับผมก็ไปสืบหาข้อมูลมาผมว่าจริงๆบอลสเปนคนไทยเนี่ยมันมีความผูกพันกันอยู่นะครับเราเคยมีการถ่ายทอดสดผ่านทางฟรีทีวีให้ได้ดูกันก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จเท่ากับพรีเมียร์ลีกเรื่องของมูลค่าการตลาดแต่ฟุตบอลสเปนเป็นฟุตบอลทักษะพื้นฐานที่ผมมองว่ามันเหมาะกับคนไทยด้วยรูปร่างของเราโครงสร้างของเราวิธีการเคลื่อนที่ใช้ความเร็วมันเหมาะที่เรานั้นจะไปฝึกฝีเท้าและเก็บเกี่ยวประสบการณ์แต่ตรงเนี้ยมันต้องดูว่าใครจะเปิดตลาดในระดับที่ เป็นลีกรองพวกนี้แล้วแจ้งเกิดได้อันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายกับชาญณรงค์ พรมศรีแก้วเดือนครึ่งจะเป็นยังไงส่วนอัลกอร์กอนเนี่ยนะครับแนะนำกันหน่อยนะกันนะครับเป็นทีมที่อยู่ในกรุงมาดริดประเทศสเปนแม้ว่าจะไม่ใช่ทีมชั้นนำในลีกรองแต่ก็เคยสร้างความฮือฮาไปทั่วสเปนครับจนสื่อกีฬาที่นั่นเนี่ยพาดหัวเป็นข่าวใหญ่มาแล้วในตอนที่เขี่ยราชันชุดขาวเรอัลมาดริดราชาบอลทั่วยุโรปในตกรอบ32ทีมในศึกโกปาเดเรมาแล้วครับปี 2009 สกอร์รวม2นัดใน 4-1 รายชื่อของมาดริดในตอนนั้นแม้ว่าจะไม่ใช่ชุดใหญ่แต่คุณก็รู้นะครับว่าเรอัลมาดริดชุดใหญ่ชุดเล็กเนี่ยเต็มไปด้วยสตาร์ดังระดับโลกทั้งนั้นอย่างประตูในเกมที่แพ้ 0-4 เนี่ยเจอร์ซี่ดูเด็กอดีตมือหนึ่งของลิเวอร์พูลกองหลังก็มีอัลบาโร อาเบลัว ราอู อาบิโอรวมถึงคริสตอฟเมสเซลเดอร์ในตัวของเยอรมันนะครับมีแบ็คอย่างรอยสตันเดนเต้ของเนเธอร์แลนด์กองกลางเนี่ยก็มีขนกันมาเลยครับมาฮามาดูดิอาร่ากูตีหรือว่าโคเซมาเลกูเตเรสราฟาเอลฟันเดอร์ฟาร์เอสเตบันกาเนโรส่วนคู่หัวหอกเนี่ยราอูกอนซาเลสกับคาริมเบนเซม่าตัวสำรองที่ลงนะครับในเกมวันนั้นเนี่ยก็มีเฟอร์นโดกาโกมาเซโลรวมถึงรุดฟานนิสเตรอยนี่แหละครับเป็นเกมประวัติศาสตร์ที่ทำให้คนทั่วโลกเนี่ยรู้จักสโมสรอัลกอร์กอนมากยิ่งขึ้นขณะที่ผลงานในฤดูกาลล่าสุดจบอันดับ17จากทั้งหมด22ทีมแต้มเนี่ยห่างจากอันดับ19ซึ่งอยู่ในโซนตกชั้นเพียงแค่แต้มเดียวโดยในเซกุนด้าลีกเนี่ยนะครับซึ่งเป็นลีกรองจากลาลีกาสเปนลีกสูงสุดเนี่ยเขาจะเอาตกชั้น4ทีมตั้งแต่อันดับ19ถึง22ส่วนซีซั่นใหม่เนี่ยจะเริ่มกลับมาแข่งกันช่วงเดือนสิงหาคมนี้ครับแล้วก็ในทีมของอัลกอร์กอนเนี่ยมีอดีตหัวหอกชาวสเปนของเมืองทองยูไนเต็ดอย่างซิสโก้คิมิเนสค้าแข้งอยู่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยลีกสเปนไม่ได้ห่างไกลจากคนไทยเลยนะครับเพราะว่าเราเคยสร้างประวัติศาสตร์ส่งธีรศิลป์แดงดาเนี่ยไปเปิดตลาดได้สำเร็จกับอูเดอัลเมเรียซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็โลดแล่นในลาลีกาด้วยแม้ว่าเจ้ามุ้ยจะไม่สามารถยึดตัวจริงได้แต่ก็พอเห็นช่องทางนะครับว่าถ้าเราศึกษาดีๆโอกาสที่จะหาช่องทางส่งคนไทยไปถึง1ในลีกสูงสุดระดับชั้นนำของยุโรปอย่างสเปนเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องเกินฝันและถ้าเกิดโฟกัสเฉพาะเซกุนด้าลีกก็ไม่ได้ห่างไกลจากคนไทยเลยครับเพราะว่าในอดีตครั้งหนึ่งเมื่อปี 2010 ใครจำกันได้บ้างคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ PEA เพิ่งจะเทคโอเวอร์สโมสรมาได้1ฤดูกาลพอจบฤดูกาลปั๊บต่อฤดูกาล 2011 เนี่ยเขาก็ไปติดต่อสโมสรในเซกุนด้าดิวิชั่นรวมถึงทีมในจูปิแลลีกของเบลเยียมอยากจะเข้าไปร่วมทุนในเชิงธุรกิจลูกหนังแล้วก็จะหาโอกาสส่งเด็กไทยเนี่ยไปทดสอบฝีเท้าไปบ่มเพาะวิชาที่นั่นแต่สุดท้ายเนี่ยข่าวมันก็เงียบไปซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เคยได้ข่าวเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับว่านักธุรกิจไทยหลายคนเนี่ยก็สนใจไปลงทุนเทคโอเวอร์สโมสรในเซกุนด้าลีกเพื่อที่จะส่งเด็กไทยไปเพาะพันธุ์ขายส่งออกยุโรปเหมือนกันถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกราคาจะไม่แรงด้วยนะครับประมาณหลัก10ล้านบาทเนี่ยก็ สามารถที่จะปิดดีลได้ด้วยเอาเป็นว่าถูกกว่าการเทคโอเวอร์หรือว่าซื้อสิทธิ์ทีมในไทยลีกซะอีกแถมชาญณรงค์เนี่ยก็ไม่ใช่รายแรกนะครับที่ถูกติดต่อไปแต่ว่าสโมสรก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่ได้ส่งเด็กไปก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าหนึ่งเนี่ยกลายเป็นคนแรกจากไทยลีกที่ปิดดีลไปล่าฝันสำเร็จในเซกุนด้าแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่การทดสอบฝีเท้าก่อนแต่ก็น่าจะทำให้เรานั้นได้วัดระดับฝีเท้าคนไทยมากขึ้นบ้างแหละครับว่ามีดีพอที่จะไปเปิดตลาดที่นั่นได้บ้างหรือเปล่าและจริงๆเนี่ยมันควรเกิดขึ้นตั้งนานแล้วนะครับสำหรับการส่งเด็กไทยไปสเปนด้วยเงื่อนไขและก็โอกาสสำหรับโควต้านักเตะต่างชาติที่มันเปิดกว้างให้เราเนี่ยมีโอกาสสอดแทรกขึ้นไปเล่นในทีมชุดใหญ่ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของการขอ work permit ให้ยุ่งยากเหมือนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยสำหรับกฎในลาลีกาสเปนถึงแม้ว่าจะสามารถลงทะเบียนนักเตะนอก EU หรือว่านอกสหภาพยุโรปได้ไม่เกิน5คนสำหรับทีมชุดใหญ่แล้วก็ให้ส่งลงเล่นได้ไม่เกิน3คนซึ่งมันก็มีช่องว่างที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนไทยเพราะว่าในทีมสำรองเนี่ยเขาจะอนุญาตให้นักเตะนอก EU ลงเล่นได้อย่างเต็มที่ไม่จำกัดโควต้าและถ้าเกิดว่าใครฟอร์มดีก็สามารถถูกดันขึ้นไปเล่นในชุดใหญ่ได้แต่ต้องอายุไม่เกิน23ปีนะครับดังนั้นในรายของชาญณรงค์ พรมศรีแก้ว20ปีมีความเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะขึ้นไปถึงชุดใหญ่ได้หรือว่าไม่ได้โอกาสลงเล่นผมก็กล้าการันตีนะครับว่าคุณจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์กับหนึ่งในประเทศที่พื้นฐานฟุตบอลดีสุดอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วเพราะว่าโอกาสลงเล่นหรือว่าฝึกซ้อมในทีมสำรองหรือว่าลีกรองเนี่ยมันไม่ได้มีข้อจำกัดที่เป็นปัญหาสำหรับคนไทยแล้วก็เราสามารถโฟกัสผลงานในสนามได้เต็มที่เลยคือถ้าเกิดเราเป็นเยาวชนในวัยแบบนี้เนี่ยผมว่าดีลนี้เอเย่นที่เป็นตัวกลางประสานระหว่างชลบุรีกับทีมในเซกุนด้าเนี่ยผมมองว่าเขามองขาดนะเพราะว่าต่อให้ไม่สมหวังแต่ก็ถือว่าเป็นการไป up degree ได้เลยแล้วคุณจะส่งเด็กไปต่อยอดในลีกเกรด B ของยุโรปอย่างเบลเยียมออสเตรียโปรตุเกสเนเธอร์แลนด์มันก็เป็นไปได้หมดแล้วส่วนในรายละเอียดของทุกทีมนะครับในลีกใหญ่ของยุโรปไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันเกาโชเซเรียอาอิตาลีลีกเอิงฝรั่งเศสพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมถึงลีกอื่นๆอีกมากมายที่เด็กไทยเนี่ยมีสิทธิ์ไปค้าแข้งได้แบบไม่ต้องกังวลเรื่องของ work permit มันมีกฎยังไงบ้างถ้าใครสนใจนะครับผมแนะนำเลยให้ไปดู EP ที่104ครับผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วและคิดว่าน่าจะอธิบายได้ละเอียดเข้าใจง่ายที่สุดด้วยเกี่ยวกับเส้นทางการไปเล่นในลีกยุโรปของนักเตะไทยมากขึ้นจะได้เพิ่มยอดวิวให้กับคลิปนี้หน่อยเพราะว่าผมตั้งใจมากแต่ว่าทำออกมาเนี่ยยอดวิวน้อยซะเหลือเกินทั้งที่มันเป็นคลิปสาระเลยนะครับคุณจะกลับมาดูกี่ครั้งก็ได้เมื่อคุณสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของนักเตะไทยเวลาไปเล่นที่ยุโรปผมทำครอบคลุมไว้หลายลีกและก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการที่เรานั้นจะได้มาทวนความจำกันเวลามันเกิดเคสใหม่ๆเกี่ยวกับนักเตะไทยไปเล่นในลีกต่างๆที่เป็นลีกใหญ่ทางโซนยุโรปก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับหวังว่าโปรโมทไปในคลิปนี้แล้วยอดวิวจะได้เพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะว่าเป็นรายละเอียดที่พวกเราจะได้ไขข้อสงสัยแล้วก็เข้าใจให้มันตรงกันสักทีหนึ่งนะครับยังไงจบคลิปนี้ไปเปิดดูด้วย EP ที่104 ฝากไว้เลยนะครับคุณจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าคนไทยไปเล่นที่ยุโรปเป็นไปได้แต่ต้องไปให้ถูกที่ไป ในจุดที่เราคิดว่าเรามีโอกาสที่จะไปถึงแล้วก็ช่วงเวลาของการไปก็สำคัญเหมือนกันนะครับว่าช่วงเวลาอายุเท่านี้คุณจะไปที่ประเทศไหนเพื่อเพิ่มโอกาสในการลงเล่นก่อนจะไปต่อยอดในลีกที่คุณฝันไว้ในอนาคตและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับติดตามได้2ช่องทาง YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมว่าช่วงหลังขอบคุณมากเลยกลับมามีกำลังใจทำงานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หลายคนกด Subscribe เพราะเชื่อมั่นในเราส่วนเส้นทาง Facebook นะครับก็กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์นี้ติดตามกันได้ในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องตลาดซื้อขายให้ฟังกันเหมือนเช่นเคยอย่างแน่นอนลาไปแล้วสวัสดีครับ